ป้าโอ้ยพี่น้องเอ้ยบมายากเป่าแลอวพี่น้องเอ้ยบาทเดียวที่มากระทัดฐานเนี่ยฮะโอ้ยแถมมาเนี่ยโอ้ตัวแถมตัวแถมมาหนิพี่น้องเอ้ยตัวแถมโอ้ยขนาดอดพี่น้องเอ้ยสามบาทว้าว พ่อยม่เอ้ยว้ายิ้มเลยเพื่อนมฮ่าฮ่าฮ่ามายิ้มเลยทุกคนตอนนี้คอยอยู่ที่น้ำตุ๊กเก้าไต้ทุกคนเลยตอนนี้ป่ากำลังขึ้นร้ายนี่ข่อยมากครับแต่ทีมงานขาจ่าตักป่านี่ิทุกคนน้องเบิ้งขาจ่าตักปลาสิไต้ร้ายไหลหน่อยทุกคนติดตามไปโอลมกันทุกคนไปไปอู้หมวนขนาดทุกคนเลยนี่เปนตักนี่เดืร้ายเยนี่ มอยากเป่าหรอพี่รองเอ้ยบาทเดียวิชวันธาตุเนี่ฮะโออาจารย์ใหญ่มาได้ดีนะโอ้ยมันเเกือบเครื่องคู่โอ้ยมอยากควาสิยวเาขอพี่รองเอ้ยต้องหัต้องเลื่อนเนี่ฮะเครื่องคู่บาทเดียวนี่พระซอยกันด่วนโดตายพี่รองเอ้ตาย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  จักแนวสิวะามมาจักลายสิวะข้างนน้าจักลายสิวาเอ้ยโอ๊ยจักจักจักโอ๊ยไจับไจับหัวโอยลูกลูกวนอนเดียวสิ

มาตเ้ได้หน่อย่านล่อ่าีงม่โสนี่ี่ดองเอ้ยนี่อเอ้ยนี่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 นัวด้ลโอยมันบวมตั้าย่นบ่นเลยมาจัดดูจดที่เขาบ้าจันึ่งหมวกเก่าสิว่าถ้าไปนี่มันถไกลสองหมนปลาด้พี่ดองเนาะ bên phần lại này, ừ. tắt áo trắng điểu này, tắt khâu này, 2, 3 bài là tem cả ta rồi này, không chắc không sỉ đâu rồi, đi nào người, à, à, luôn đi, luôn đi, luôn đi, ไปไปไปเฮหตุโม่เลยตักแถมโม่ยุ้ยตักแถมโม่ยุ้ยนั่งก็แถมด้วยเขาทำจาบโม่ลายด้วยขอตักแถมมาจากตองหนึ่งเออขอตักแถมจากตองหนึ่งเนี่พี่น้องขอมาซื้อปลาได้เพิ่นนี่ตักสดหมดสดจ้องเอ้ยตักเขาในหนามะไฮโลน์เห็ดตองแถมมาานเราตักแถมตักแถมมาหนีพี่น้องเอ้ย าแถมว้าจาก้มสีรเราปสนัถาสสแ้ตัวแถมมือตาของ่เฮฮะุน่ากระตาของพ่นะใช่แล้วบอกปตัวนั้นก็ตัวนั้นใสเลยเป็นตัวแถมเลยฮันเออโอ้ยม่ววันักกันดิไม่ดพี่น้องยแถมไล่ด้วยเราไปนี่มันนักก็จะห้ามซอยจะอยู่นี่พี่น้องสื่อเนีแถมนั่ถต้องมันขาดบอมันจะออกมามันหลอดบอกไปพี่น้องเลยจะก้มสีบอะเไปเกินได้ บาทเดียวเป็นสองสามโลเนาะโอ้ยสามบาทไม่ได้เต็มตาทุกคนเฮ้ยโอ้ยมันคิดอะไรไมนจะบล็องไม่จะไดฮะไม่ฝันกันยจะจะใดมันบิดตัวนี้บอกโอ้ยมันบิดมันมันมันอีมันบิดมาบิดมาไม่เอาก้อนไม่เอาก้อนมันบิดมาบิดมามันบิดมาบิดมาทางนี้ทางนี้เออเออโอเคโอเคได้ละไปเลย ไปเวยบ้เนี่ไปเวยโอเคโอ้ยโอ้ยขนาดอัดพี่น้องเฮ้ยสบาทโอ้ยเอออาใส่กระสอบไปเนาะบร่ได้ยังไไปไปเลยใส่กระสอบไปเลยโอ้ปีง่าเดินไลหีบแล้วหันตุันไปฮะเอาเอาเอาตุบันไปไปเล พี่น้องเอ้ยสามบาทดึงสามบาทมาจงตามาจับเนี่ยมาจับเนี่ยดึงสามบาทพี่น้องเอ้ยแถมเพิ่นแทมนักไนี่นัดดดเบิรเบิรเอาไปให้เจ้าเอาส่เสกระสอบไปส่งเพราะว่าเออคืออาบุยาแต่วาขอฟังกันพ่อนะขอไปเอกบนี้เอกไปยงยให้แต่คานะครับย่งคบนปั่นนะเฮ้ยก่อนเลย จากความสีบอกแล้วกันเกินได้เกินพี่น้องมันเกินมันเกินมาอีกแล้วคำทะเล้งมาหลายแบบนี้เอ้าเฮ้ยขยันเลยโอ้ยโอ๊ยโอ๊ยชนะถาดฮันซื้อเพิ่นสอบหนึ่งเมื่อไระสามแสนตลอดเท่านั้นโไป่เสียอีกเดียว เออถนัดเฉยเหนือหายจัความเสียวเาเจอมากินขาวเพศมวนน้ำเขาตายถูกคนเลยเฮ้ยพาดง่าไใคบ่เนยมันข้าวเนี่ยโอ้ยนะคุณนะมังนึงได้ดิสองบาทดิตาจะจะเต็มนีสองบาทนี่โอ้ย Các có gì khướt rồi khỏi Chị ơi Bưng xoay khỏi nghe, bưng xoay khỏi nha biết khuôn thay lộ Đấy <laughs> Này có cho kênh Ghiền Để không bỏ lỡ những video

จังหวะพระทา่านใดจังหวะพระทา่านใดจังหวะพระทา่านใดพี่น้องเอ,อ้ยจังหวะพระทา่านใดเวืบเงืบเงืบเงืบอูอ้ยหลายแค่ยิดมลับมาผู้น่ะกระต ong กระต ong กระต ong กระต ong

วบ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 อแม่เอาไปแล้วแมนแล้วโอ้ยวมันเป็นนักที่เจ้าโวมานเด้อะักที่เจ้าหายวันอะไรเท่านี้นะไป็นเช่นไรนะนักที่เจ้าเป็าเช่ไรก็เป็นหน้าอะไรเป็นเช่นไรถูกเถื่อทุกเถื่อ โอ้ยบบก็ต้องพับกันเป็นว่านะต้องนั้นเข้ามาจะเข้ามาจะเข้ามาจากแกะเขาเหรอทำไม่ขอแกะโตไหมเพิ่นเสียหลายโพดขอแกะโตไหมมวนคักมวนแน่พี่น้องเอ้ยมาหาป่าดิมวยเห็นมาหาป่ามาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องตักป่านดิช่วงนี้ป้าซอยขึ้นอยู่ที่เล่าเตยพี่น้องขนาดเนาะตักได้ละบาทนี่ประมาณ สองโลสามหอยเบาตักอันนั้นกออีนี่นี่นี่ตักแบบนี้ลเห็นี่นี่นี่มองก่เราบนี่เบิ้งเบิ้งนี่เบิ้งลนายนี่อาไมเอามแกยี่บ่นี่ผเป็นไรกันน้ำบทหาป้าบทนบยบทเอากันปะ ทีมงานเขาเปลี่ยนเขียวกันได้นี่เออเปลี่ยนแถวกันเขียวไฟสีมันเ调พวกนนี้สองเทื่อะไรควับอะไรแต่ก็ต้องพับไปเลยอยู่โอ้ยมาเส้นตะแกีกเอาแม่แม่แล้วว่หฮันแม่แล้วว่าเฮียดโอ้ยข่อยิ้วเขาน้ำผิวหนามัดมือมาหนิกินเข่าแต่เศร้าโผล่ไปเขาเลยกระเพื่อมมาเลกินขวดซีโมงแง่ไงนี่มันกับปลาอะไรเฮ็ดเอายับโว้ย ม่ไม่โอ้ยยังบ่เอาอยู่ก็ใจเย็นเถะบ้ามันข้าวเดยวพวเอาแล้วอองดูอเอในพาแเลอะ่ ปเป็นตะมวนด้ยอยงนเนาะบิดมือบวกินขากระไรเก็นน,นัน,นส้วนลายเว้ยทักนะพ่าซ้ำส,สีหานาทีตักสอนาทีตักอ,อาลุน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 ลน อแม่แม่ขเขาจเจอาแล้วหันแม่แล้วแม่แล้วโอ้ยแหลกจวดยังไงฮะเมื่อไรเนาะสิเมื่อไรนี่ยทาเขาเจ้าอย่างนี้เออขอทาาเอา,าปลาซงไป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 ,ไป Hết! Hết! Ame, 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 ame ôi chả nhìn chị đi ê khỏi ao lẹo hoàng quân à đẹp ngon tập con ơi nhanh ngâm cướp nó นี่ยสอดงกับีมงมะงัสอดไงย่ะนะแน่กับแน่ยหดอีกแม่นบ่สอดไงกับว่าหางอีนะยึบยึบพอแล้วอย่าเมื่อบุหอด จเมื่อเที่ยงขึ้นน้ำะ่าไรนะหนึ่งสองสามอฟเอฟว้าวยิ้ยมเลยฮู้ฮู้ว้าวยิ้มเลยทนะี <c oughs> <c oughs> ่พื่นนี้ที่เพื้นที่เพื้นที่พื้นที่พื้นไปนนนนนไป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 พอแล้วพอแล้วเดยวเพื่ออย่านี้โอ้ยกินหมบ็ดหลัไล่แล้วหายคุณบาดเดียวโอ้ พี่ตองเอ้ยบาทเดียวบาทเดียวไปไปไปนะไปไปไปนะเมื bye, ่อโอ้ยย่างเซ่ด้วยตายละนี <thấy chưa> ่มาดูเ hmm> รียกขอบใจเด้อทีมง่าขอบใจอยู่ดีไม่แห้งโอ้ยนี่เส้นปลาพี่น้องเอ้ยเส้นปลาทั้งเราไต่เขานี่ทักไรกันตักปลาสุดยอดนี่ตักวันหนึ่งคนได้โล รับหนึ่งเลยอันรับหนึ่งของเมืองโค้งแดนใต้นี่เดี๋ยวการตักปลานี่เออพัดเปลี่ยนเขากับตักขึ้นกันหมอบานแฮห่ป๋องเดี๋ยวเปลี่ยนเขาขึมาจะเอาไหมโอเคบานนดสอบรถสามสิบไปสามสิบโล่สี่สิบโล่เนาะบาทหนึ่งโอ้ยพี่น้องเบื่อจากเบาะหรอเนาะสนับถายเนาะโอ้ยขอบใจขอบใจอยู่ดีพี่ยงทุกคนบายบายเออโอ้ยส่งดีส่งดี สิไปเอเอมันเป็นขามาจะหาะ่าขามาอีกอโอ้ยหนอกเอ้ยสมาคัดเบมันี่เฮ้ใช่คนคน,นไวไอตไดไปเปลร่งมอ,งอก,ก็ได้อุยมากับผี่นองหาครับป่า,ามจะวนัดก,กีดจะไดีเ้บ้าคนกันเลยซื้อปลาซอยพยุซื้อปลาซอยเพิ่้วบาเอาเมื่อหอนมาดนี่น ให้ทั้งทีมงานเพอนีเอามาส่งเอามาส่งนีไอ้ตรงนี้ยางกำลังเพิ่นเพิ่นผ้าเสียบป่าเื้อโอ้จากนีไปกักไกลช่วยสียหอดบอลป่าไม่ธรรมดาเฮ้ทั้งนี้นันถ่าบันแห้เลยโอ้ตองถ่ายตีแค่ไหนเพิ่นไปสอยเอาบอลยองเพ่อนเอาไาใหญ่เลย ไหัวไอ้หันลอยดอกป่าหลายอยู่แล้วเมื่อปลาไหลบ้วนป่าอยู่หันท่านหัวไอ้ไม่เอาไปไหลหรอกบ้วนเงินซื้อเดา จาไถ่บ้นี่เจ้าป่าขามน้ำพี่ขามจะไถเบิ่งนมนตอทุกคนเลยโอ้ลงมืที่กาดไปก่อนรอ้รอยเอาบ่ายเนีอยเสรยจร้อยเอ้าฮะขี้สร้างว่าเถอะ จะเซทุบยังไงฮะเดี๋ยวปลาเอาปาอใสที่นี่แหละเอาปฮะปาขนาน้อโอ้น้ำได้ห่บ่เออน้ตอไรใส้ทอตอไหมใส่ทอตอไดุ้นไดลหุ่นเออเออมัลงน้ไลงนี่เออขาว่าโอ้นมัได้ลรงนี้เออมปลาสมบูรณก่อนบ่อัสเ็ดเดีวโอ้ยเหีว มือเดียวอะไร้บบอันบ่มือเด้มันกรุกแต่ดีก่อนอ๋อแล้วก็ม่ตัดตอนสนามเขามันจะขึ้นมานนี้ป่ะพี่เนาะออนทุกคนเอ้ยเพื่อนสีทุบนี่เฮ็ดบริเวณไส้ๆแต่ว่าแล้วก็สีปล่อยหนามลูกวันนี้โลอ่เอาปลาเป็นบา่าเสียงไฮปลาเนี่ยขึ้นมานนี้ห้ปลาขึ้นมาตามนี้เออฮะว้ายมอนอะไรครัครเฮ็ดกระสอบป,าปลาถล่มโว้ยอะไรมาจับทัานตั๊บมะ่ว เะจมเจสียรไรเ้พต้อเมื่อเชไรเจ้ไปผุนเด้อเไปไทุกคนเลยฮะผมยื่ออัดดิเพื่อผมอ่ะตนี่ยขี้ขบหานขียินน้าโมลิตี ผเอาหันร้อยไปดิเนาะเออเข่าใจยูเอาไปก่อนเข่าใจตัวนี้จะทุบห้อยห้อยนี่จะเสียจะเสียไปเอาตอวหนามไม่ได้พุดธเหมือนบ่เตะนนวลเหมือนบ่ตอวหนามมากเลยเสียปล่อยไม่ใช่บนบนโค้งนี้แล้วก็เสียห้น้นาไหลมานนี้โย่ไอ้ปลาตื่ขึ้นมานนี้วิธีการวางแผนทุกคนมันโมเป็นเรื่องง่ายเพิ่นเสียมาเอาปลาทุบแป้งงองนี่นี่แป้งงองนี่เออนี่ยเนี่นี่ย้านี้เพิ่นเสียไปเอา เอาหนามอยู่พูนบริเวณพืนเชี่ยวหนามมาเลยคนเดียวพาไปเบิ่งนี่นี่หนามที่ว่าตุกยังแห้งอยู่หันเออเพิ่นจะซื้อทอ่อลำลำเบี่ยข้าเหตุท,นทอนลำลำของสันหันพระอยู่หัวหฮนเพิ่นจะเอาใส่หน้ามตัาหนามอยู่บนหันเอาปากท่อนตัาหนามอยู่หัน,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 หนแล้วใส่ท่อว้างม้างท่อมาเลยตามนี้มาปล่อยลงใส่เบื้องนี้เออปล่อยลงใส่เบื้องนี้ละกัให้น้ำค้างอยู่นี้หลังจากน้ำค้างเต็มอย่นี้เดีวเพิ่นจะปล่อยน้ำลงไปนี้ป้านสิขึ้นมวันนี้ โอ้ oh. อันนี้เป็นพุ่มปัญญาของพี่น้องหลังจากนั้นทีมงานเท่านีก้ก็เอาปลาเริ่มสิเอาขามไปนี้เห็นจะได้เสียไปไรเออเอา้านี่เบิง่งความสามารถของพี่น้องเขาเสียเอาปลาขามทุกคนนี่ั้งเชือกไปวปนะไปไปไรเอาเงินสีได้บ่โอ้ยนั่งเหรอ น้องเอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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 เดียบลอยโอ้โอโยกดเลยถือว่า ทีมงานคอยคามไปคอยผุ่นไปทีเรียบร้อยแต่มาย่งเตโต้คอยสิคามจังไรแบบนี้ฮะโอ้ยขอพักวิดีโอไปสักทีก่อนขอสิคามก่อนทุกคนโอ้ยไปยังไงเดี๋ยคอยนี่